ก็ท่านเป็นประธานจัดอันดับ ของชมรมมวยสยามภาคอีสานและตามยุคมวยสยาม วันนี้ก็มาเก็บภาพสวยๆนะครับนี่ครับกระแทกเข่าไปทีทางด้านของโรจน์ณรงค์เดินเบียดเข้าหานี่ต่อยหมัดขวาไม่มีหมัดขวามาแล้วแข้งดูทีนี่ดูครับยังพลิ้วนะ โรจน์ณรงค์ยังพลิ้วอยู่ขยับเข้าไปอีกบุญหลายเนี่ยคอยจับทางทีใช้จังหวะเกี่ยวโอ้ยนี่ครับเป็นมวยที่ชูศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่จังหวะฝีมือได้จัดจ้านครับทางด้านของโรจน์ณรงค์บุญหลายขยับมานะครับ ขยับ จับเนื้อจังหวะซ้ายทีบได้จังหวะหลวมต่อยลำตัวครับต่อยหมัดหน้าคืน เสียบเข่ามา แต่ดูตัวทางด้านของโรจน์ณรงค์ในช่วงหลังนี่ก็ ไปชกย้อนยุคทางด้านของ บักสามโอนะโอราโนพอเมืองอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเดิมพันใน2 ล้านนะ ก็วันนั้นก็ไปสะดุดนิดนึงนะ แล้วก็ไปแก้มือ เขมือบเดิมพันเอามาคืนอีกนะนี่ขยับเข้าไปอีกโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้ว นี่ ขยับเข้าใกล้ๆครับโดนเตะเจาะเตะขวา มาจบยกสองนะครับ โอ้ ไอ้โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะ นี่ก็ โอ้ เอา ไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยลงแห้งโพด
หัวฟาดพื้น หัวฟาดพื้น